ศรีสุวรรณไม่ท้อยืนหยัดทำหน้าที่ร้องเรียนตรวจสอบต่อไปหลังสมาคมถูกยุบทิ้ง ชี้ตอนนี้ได้ตำแหน่งใหม่แล้วภายหลังจากนายแมนรัตน์รัตนสุคนอธิบดีกรมการปกครอง ปค ฐานะนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครลงนามในหนังสือคำสั่งที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าทับสองห้าหกหก ลงวันที่วันที่ เก้า มิถุนายน หกหก เรื่องเพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณ จันยา ใจความว่าตามที่ได้มีคำสั่งรับจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมนี้ขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ห้าสิบสอง นั้น จากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆข้อเท็จจริงปรากฏว่าภายหลังการจดทะเบียนสมาคมพบว่าบุคคลในสมาคม ทั้งสามคนจากทั้งหมด สิบเอ็ด คนให้ถ้อยคำยืนยันสอดคล้องว่าไม่เคยเป็นสมาชิกสมาคมแต่อย่างใด และบุคคลอีกสองคนในสมาคมให้ถ้อยคำยืนยันสอดคล้องกันว่าไม่เคยเข้าร่วมประชุมคณะผู้เริ่มก่อตั้งสมาคมครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าห้าหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ห้าสิบเอ็ด ประกอบคำขอจดทะเบียนจัดตั้งสมาคม ต่อนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครนั้นบุคคลดังกล่าวมิได้รู้เห็นด้วยแต่อย่างใด หนังสือระบุว่าทั้งนี้พยานหลักฐานจึงมีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ว่าการยื่นคำขอจดทะเบียนสมาคมอ องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมิได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดสิบเอ็ด กล่าวคือมีจำนวนสมาชิกไม่ครบ สิบ คนจึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบเก้า ประกอบมาตรา หกสิบ แห่งพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนและใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย อย่างไรก็ตามหากประสงค์จะอุทธรณ์หรือโต้แย้งคำสั่งนี้ ให้ยื่นอุทธรณ์หรือโต้แย้งคำสั่งดังกล่าวต่อนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งล่าสุดนายศรีสุวรรณจันยาก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุชัดเจนว่าศรีสุวรรณยังยืนหยัดที่จะทำหน้าที่ร้องตรวจสอบนักการเมืองพรรคการเมืองเหมือนเดิมเพื่อประโยชน์สาธารณะสะกดคำว่าท้อถอยไม่เป็นครับและนายศรีสุวรรณได้เปลี่ยนตำแหน่งจากเดิมเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเป็นประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินในการยื่นหนังสือต่อกองบัญชาการสอบสวนกลางบชก.เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ที่มีพฤติการหรือกระทำการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติกรณีที่มีการจัดเสวนาเปิดตัวองค์กรขบวนนักศึกษาแห่งชาติเปลาจาเคแบงสอันปาตานี โดยกลุ่มเครือข่ายเพอร์มาสเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน หกหก ที่มอ.ปัตตานีที่ผ่านมา